ก็สวัสดีค่ะเข้าสู่ช่องป้าคำใสกกอกนะคะ ก็ไป ดูลุงพลมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าไปซื้ออะไรมานะคะ เนาะ วิ่งมาแล้วเสือพาไปวิ่งมาแล้วนะคะ ก็ลุงพลมาแล้วนะคะ ลุงพลมาแล้วค่ะ <laughs> ลุงพลก็มาแล้วนะคะ
2 ปีที่รอคอย
บอกลุงพลเลย มีอะไรเนาะมาเนาะ เดี๋ยวบอกให้ลุงพลก็ได้ ให้มาถ่ายรูปตรงนี้บอกลุงพลเลย ลุงพลขอถ่ายรูปหน่อยเพื่อนจะออกมาตรงนี้นะคะ2 ปีที่รอคอยนะคะ มาคอย
หลายคนเลยเนาะ ดูจากการ ห้างคน
789
มาจากไหน
มา
คนจะพูดเสียงเดียวกันนะลุงกับในดูไม่เหมือนกัน คุณหล่อ
2,000 กิโลนะคะที่เขาเดินทางมา ก็ FC แล้วเราทำไมถ่ายข้างหลัง เราทำไมไม่ไปถ่ายข้างหน้า เนาะ
แต่ลงไปซื้อ ของที่สกลครับ
<laughs> ไม่ยอมอีกแล้ว
<laughs> ขอจับหน่อย
<laughs> จมอยู่แต่เช้าเลย
เป็นรูปกลุ่มแล้วก็รูปคู่
มาแต่เช้าแล้วบอก
มาแต่เช้าแต่ ไม่รู้จักบ้านก็เลยเลาะมาเห็นมาเห็นแล้วลุงพลออกไปแล้ว
อ๋อ
ก็เลยรอ
รออ๋อ
โอ้โห
<laughs>
ว้าย
ขอคนละข้างขอคนละข้าง
โอ้ยเท่มากเลย
ฝนตกแล้ว
ไปไปไปฝนตก แล้ว
บอกว่าให้มาเอากลวยก็มา ตัดเส้นหน่อย
ที่ลำเมื่อวานนี้เปล่า
<laughs> อุ้ยฝนตกฝนตก ฝนตกหลบฝน นะคะฝนตกแล้วนะคะเนาะ ก็หลบฝน
หน้าลุงพลใสมากเลยเนาะช่วงนี้
จ้ะ ฝนตกนะคะ FC ลุงพลก็มานะคะ FC ป้าคำใสล่ะ ก็ FC ลุงพลเหมือนกันเนาะ ก็เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์นะคะ นี่ก็ ลุงพลก็ไปจับกลวยนะคะเพราะว่าลำเมื่อวานนี้ คนเยอะค่ะ
ป้า YouTube มีแบบนี้ทุกวันเลยเหรอ
อุ๊ยอันนี้น้อยนะคะไปครึ่งหนึ่งแล้วไปกับป้าแตนแล้ว
ใช่ไหม
เออไปกับป้าแตนเยอะค่ะ อันนี้ส่วนน้อย
เหรอ ไปกับป้าแตนด้วย
ก็60คนนะคะ
อือหือ
ไปไหนก็ไปตามกันอย่างนี้แหละ FC มาก็ถ่ายไว้ทุกช็อตทุกช็อต คือว่าเขาเมืองนอกเมืองนาเขาก็จะได้รู้ ว่า หน้าบ้านลุงพลแบบไหน มีอะไรบ้าง
ตายแล้ว ลุงพล
จ้ะ
ไปตากฝนนะ
จ้ะ ก็จะเห็นทุกช็อตนะ
กลับได้ยังฝนตกแล้วไป ไม่
โอ้ย
ไม่ยอม
ก็44ไลค์9คนนะคะอุ้ยป้าใส่ก็ลืมเปิดกล้องหลังเนาะ นะคะ ก็ ลุงพลก็ยังไม่ได้เอารถเข้านะคะลุงพล กำลัง เก็บนู่นนี่อยู่นะคะ ลุงพลทำอะไรอยู่เนาะ ก็ อยู่กับ FC เนาะ แล้วก็เก็บของแล้วก็ขึ้นรถแล้วนะคะ ก็จะเอารถเข้าเก็บในบ้านแล้วนะคะ เนาะ
โน่นลุงพลอยู่โน่น โน่นลุงพลอยู่โน่นคนเดียว
เหรอโอ้ลุงพลไปเก็บ
คนไปเก็บไอ้นั่น
อะไร เก็บกลวยบ่ อยู่ไหนอยู่ข้างในหรืออยู่ข้างนอก
ยังไงเนี่ย
ก็ดูหน้าบ้านลุงพลก่อนเนาะ นะคะ ฝนมันตกค่ะ ออกไม่ได้นะคะ ฝนตกแล้วค่ะ ฝนตกแล้วค่ะ เนาะขอบคุณมากนะคะ18ท่านนะคะ ก็ จะขออ่านเม้นหน่อยนะคะ ก็ สวัสดีค่ะ ภาษาอังกฤษนะคะ อ่านไม่ได้นะคะ ภาษาอังกฤษเนี่ยก็หัวใจบวกบวกมานะคะ อันดรานะคะ เซน ชาแนลเนาะชาแนลนะคะ สวัสดีค่ะ ป้าคำใสสวัสดีค่ะ เอสนะคะ หัวใจสามดวงบวกบวกเนาะ ก็สวัสดีค่ะ หัวใจบวกบวกมาให้นะคะโสมนลิมจูฮวด มีตุ๊กตาสามตัวนะคะ สมบูรณ์ หงไทยกดให้แล้ว จ้าหัวใจมีตุ๊กตา ติด หัวใจ ตุ๊กตาสามตัวติดหัวใจอยู่ที่ตาทั้งหมดนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ก็ลุงพลก็ ไปเก็บนู่นนี่อยู่นะ ทาง ปู่ปริกิตทาง แม่โดมสุรพีนะคะ ก็คนก็ขนของออกนะคะ เพราะว่าไปซื้อของนะคะ คือ ของ ยังไม่ครบนะคะ ก็ไปซื้อของมาทำหลังบ้านนะคะ ก็สวัสดีค่ะล่ะ จันดี แก้วขาวนะคะ กดให้แล้วป้าคำใสขอบใจมากๆนะคะ เอสสวัสดีนะคะ เอส สวัสดีค่ะ ป้าคำใส เพิ่งเลิกงานมากินข้าว เดี๋ยวก็จะไป ทำ บางโมงเหรอคะ บางโมงค่ะ เลยเข้ามากดให้ค่ะ ขอบใจมากๆนะคะ ที่มากินข้าวเที่ยงแล้วก็แวะมากดให้ป้าคำใสนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ช่องป้าคำใสกกอกค่ะ